พี่เป็นคนพูดตรงๆ คือไอ้พูดตรงๆเนี่ยโอเคเนาะแต่บางคนเนี่ยมันมันไม่ใช่พูดตรงมันเป็นการเสียดแทงอ่าทิ่มแทงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ รับ อ่าครับผม ครับ
ซึ่งคำพูดเนี่ยมันมันเอฟเฟกเยอะมากใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ชี้ให้เขาเห็นคือคือบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการคุยแค่ครั้งเดียวนะมันอาจจะต้องทำทำหลายๆครั้งให้เขาเริ่มเห็นว่าอ๋อเออว่ะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืมอืม
หลายคนเปลี่ยนได้พอเปลี่ยนได้ปุ๊บ ก็จบเลย คราวนี้ก็กลายเป็นคนที่
อืม
นิสัยดีขึ้นและทำงานยังเก่งอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็พบว่าอ้าวจริง
อืม
ๆ พูดดีๆก็ก็ทำงานได้เหมือนกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
ก็จบไปอันนี้ก็จะกลายเป็นคนที่ก็จะกลายเป็น star ไปเลยใช่ไหมหลายคนก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
ประเภทที่ สอง ก็คือคุยแล้วรู้แล้วแต่ไม่เปลี่ยน
อืม
ก็ต้องถามว่าเราจำเป็นต้องการเขาขนาดไหน ถ้าเราจำเป็นบอกยังไงก็ต้องมีคนนี้ยังไงก็ไม่สามารถที่จะหาคนมาแทนได้
อืม
วิธีการอันหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเราจัด compartment ให้ก็คือเหมือนกับแบ่งให้เขาไปอยู่ ทำงานของเขาอะให้ให้เจอผู้เจอคนน้อยที่สุด
อืม
แล้วก็หาคนหนึ่งซึ่งรู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องเป็นคล้ายๆกับล่าม